โอ้โหยับเยิน อืม อืม เนี่ยคัตเตอร์ก็คมนะเนี่ย อืม โอ้ยกรีดสองทีเจอ เจอสนิมเข้าไปทื่อเลย โอ้อ่ะ โอ้นี่ อ้าวถ่ายอยู่เหรออ่ะโอเค อืม ครับอันนี้ก็แหม่โดนแอบถ่ายนะครับก็ ช่างเซ้งกำลังผ่าท่อยาง อ่านะครับ อ่าในรถมังกร TFR นะครับคันนี้เป็นรุ่นแรกเลยมั้งเนี่ยไฟตาลึก เครื่องแปดเจ็ดป่ะ อ่าลูกสูบน่าจะเบ้าสี่เหลี่ยมอ่านะครับถ้าเป็นเครื่องเก้าสิบอ่าลูกสูบเขาเบ้าจะเป็นเบ้ากลม อ่าเครื่องแปดเจ็ดหัวฉีดจะเป็นสี่รูอ่า ถ้าเครื่องเก้าสิบหัวฉีดเขาจะมาเป็นห้ารูอ่านะครับ อ่าเดี๋ยวช่างถ่ายให้ดูนะอ่า เพิ่งเปลี่ยนคัตเตอร์ใหม่นะครับกำลังกรีดมันเลยอ่ะรับเขาให้โอ้โหนี่อยากบอก <laughs> นี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมแม่ นี่นะครับ โอ้ท่อน้ำก็ เตรียมแต่เครื่องดีมากคันนี้รถประมาณห้าแสนกิโลนะครับเห็นไหมแวบๆก็มีเปลี่ยนมาบ้างแล้วบางจุดนะครับแต่พอเปลี่ยนเสร็จถ้าเราเปลี่ยนไม่หมดนะครับนี่สนิมมันก็เริ่มนี่กัดก่อนอีกแล้วนี่นะครับ นี่สติกเกอร์ยังไม่หลุดเลยนะครับแต่สนิมกัดแบบว่าผุอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเปลี่ยนช่างก็ อยากแนะนำให้โละทั้งชุดอ่านะครับ เอ่อของช่างนี่อะไหล่ TFR Dragon นะครับ อ่าเผลอๆจะสต็อกเยอะกว่าร้านอะไหล่อีกนะครับสต็อกอย่างละสิบชุดยี่สิบชุดนะครับเพราะว่า ลูกค้ามาจัดชุดซ่อมบำรุง ระบบน้ำเยอะมากอ่านะครับอันนี้คือกรีดให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งป้องกันเพราะว่าอะไหล่เก่าอ่ะช่างจะคืนลูกค้าหมดอ่ากลัวเขาเห็นว่าเปลือกดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บหยิบไปใช้งานนะครับมันก็จะทำให้เกิดสนิมในระบบอีกนะครับ ส่วนพอเราทำความสะอาดระบบแล้วนะครับก็แนะนำ แนะนำให้ใช้ เอ่อ น้ำน้ำยาหม้อน้ำนะครับแบบที่ไม่ต้องผสมน้ำอ่านะครับ เอาแบบเพียวๆเลยนะครับอ่านี่โอ้โหนี่จุดเลยนะเห็นนะครับเห็นชัดนะอ่าโอเค อันนี้ฝาคงฝาครอบโอ้โห ก็ตามอายุการใช้งานนะครับรถคันนี้ห้าแสนกว่าโลแล้วนะครับเป็น เอ่อ TFR รุ่นแรกนะครับ มังกรแปดเจ็ดเขาจะเรียกมังกรแปดเจ็ดอ่ะ ถ่ายนิดนึง หลักๆนะครับก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับอ่าชุดไล่ข้างระบบน้ำนะครับแป๊บท่อยงท่อยางนะครับท่อยางบนท่อยางล่างนะครับฝา เสื้อเสื้อวาล์วน้ำนะครับฝาครอบวาล์วน้ำไหนวาล์วน้ำอันนี้วาล์วน้ำนะครับอ่ารุ่นเก่า รุ่นเก่านะครับก็แนะนำเครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับฝาหม้อน้ำเขาจะเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับอย่าเอา หนึ่งจุดหนึ่ง ไปใส่นะครับเพราะว่ามันจะดันท่อยางบวมเป่งหรือบางทีอาจจะรั่วระเบิดอะไรพวกนี้ได้นะครับเอ่อสเปคของเขาจะเป็น ศูนย์จุดเก้า อ่านะครับในเครื่องยนต์มังกรหรือเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆ Mighty X อะไรพวกนี้นะครับ แอล สองร้อย นะครับอ่าส่วนถ้าเป็น common rail ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านะครับ นี่หลักๆนี่นะครับ ปั๊มน้ำคอใหญ่อ่านี่ของเดิมคอเล็กอ่านะ โอ้ของเดิมนี่ก็มีรั่วแล้วนะครับมีคราบ มีคราบออกเห็นชัดเลยนะอ่าปั๊มน้ำคอใหญ่ นี่นะครับโอลงโอลิงฝาหน้า ซีลมุลงมุเล่หน้าช่างจัดการให้เรียบร้อยอ่านะครับ นี่นะครับน้ำยาหม้อน้ำแบบว่าไม่ต้องผสมน้ำนะครับนี่หม้อน้ำมีเนียมอ่า คันนี้ลูกค้าดูแลรถดีมาก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับแต่ว่า ชักแล้วน้ำมันกระเซ็น ออกตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่มีเอ่อไม่มีไออ่านะครับนี่นะครับโอ้โหกระเดื่องวาล์วใส่คลิกเลยอ่านะครับ น้ำมันเครื่องก็หนืดๆไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวช่างมีโอเมก้าอะไรให้เต็มระบบนะครับมีกรองรั่วด้วยนะครับก็ service กรองให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนกรองใหม่เลยนะครับ อันนี้ชุดเฟือง คันนี้เฟืองถึงจะเป็นเฟืองหยาบแต่เสียงมันเงียบอ่านะครับเพราะฉะนั้นช่างก็เลยแบบว่าเออก็ บางทีเฟืองหยาบนะครับมันก็เงียบนะครับมันก็ไม่ได้ว่าดังอะไรจนมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ชุดเฟืองก็จะใช้เฟืองเดิมนะครับเพราะว่า เฟืองหยาบเหล็กรุ่นเก่านะครับก็แข็งแรงทนทานเอ่อช่างเจอหลายอันแล้วนะครับเฟืองละเอียดมันก็มีรูดได้เอ่อรูดได้สึกได้แล้วก็บางอันมันจะเป็นลูกปืนอยู่ข้างในนะครับลูกปืนก็เล็กอ่านะครับบางทีลูกปืนก็แตกได้นะครับตามอายุการใช้งานนะครับก็ไล่ซ่อม service กันไปอ่าคันนี้เดี๋ยวมีทีเด็ดลูกค้าจะเอาไปบรรทุกทุเรียนอ่านะครับก็เอ่อเกียร์งอกแงกงอกแงกแล้วนะครับอ่ารถห้าแสนกิโลนะครับอ่าลูกค้าจะยกคลัตช์นะครับช่างก็เลยแนะนำอ่ารุ่นนี้คลัตช์เดิมเป็นเก้านิ้วอ่าไหนๆเราก็จะเสียตังค์ยกคลัตช์และช่างก็เลยแนะนำลงชุดคลัตช์สิบนิ้วอ่านะครับพร้อมเกียร์ใหญ่เพื่อไปบรรทุกได้เลยอ่านะครับแล้วก็โอกาสหน้าขับนิ่งๆก็เดี๋ยวมาติดเทอร์โบเพื่อเพิ่มกำลังแรงม้านะครับส่วนชุดคลัตช์เดี๋ยวช่างก็จะ up ให้นะครับเป็นสิบนิ้ว up step แบบว่ารองรับเทอร์โบอ่านะครับนิ่มๆไม่แข็งนะครับ step บรรทุกทุเรียนได้เลยอ่านะครับโอเคหลักๆก็เดี๋ยวจะ renovate ห้องเครื่อง แผ่นกันลงกันร้อนเขาเน่าหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวช่างเซ้งบริการให้อ่านะครับมีแผ่นกันร้อนนะครับเดี๋ยวจัดการติดตั้งให้เรียบร้อยเนียนเลยนะครับก็รถยุค เก้าสิบ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่อ่านะครับนี่ตัวรถก็เป็นรถแคปอ่านะครับสภาพเดิมๆแห้งๆ เครื่องดีมากนะครับคันนี้ขอบอกว่าแบบ ในรถหลายสิบคันที่เข้ามานะครับคันนี้แบบเครื่องดีที่สุดเท่าที่เข้าทั้งท่านเท่าที่ช่างเห็นอ่านะครับในเครื่องมังกรแปดเจ็ดอ่าตัวนี้ต้องเป็นแปดเจ็ดอ่านะครับ เบ้าสี่เหลี่ยมอ่านะครับโอเคยังไงก็ฝากติดตามช่างเซ้งด้วยนะครับในช่องเพจ Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Seng Turbo นะครับ S E N G วัก T U R B O นะครับ Seng Turbo Chonburi นะครับแล้วก็ช่อง YouTube เป็นช่องใหม่นะครับ Seng Turbo เหมือนกันนะครับ S E N G นะครับอ่าช่องเก่าอู่ช่างเซ้งนี่ไม่ไม่ค่อยได้อัพนะครับก็คือมาอัพในช่องใหม่อยู่ตลอดนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่าง นำเสนอการซ่อมบำรุงนะครับในรถยนต์ยุค เก้าสิบ นะครับนี่นะครับก็รื้อกันกระจุยกระจายเลยนะครับก็เพื่อรีโนเวทห้องเครื่อง ดูนะ หม้อนงหม้อน้ำก็เป็นเอ่อหม้อน้ำทองแดงเนี่ยจะมีหลายเกรดนะอ่าอยากบอกเดี๋ยวแถมนิดนึงนะครับตบท้าย เกรด A เกรด B เกรด C ถ้าเป็นของแท้เขาเกรดมันจะละเอียดละเอียดจะระบายความร้อนได้ดีอ่าแต่พอมาเป็นเกรด A เกรด B เกรด C อะไรพวกเนี้ยอ่ามันก็มันมันลังมันจะหยาบหน่อยแต่ยังไงก็ระบายความร้อนสู้มีเนียมไม่ได้แล้วก็อ่าช่องมันน้อยอ่ามันจุน้ำได้น้อยนะครับยังไงเราก็อ่าจัดงบประมาณมาเปลี่ยนหม้อนงหม้อน้ำไล่ระบงระบบอะไรน้ำรอบเครื่องยนต์นะครับทีนี้เย็นสบายเลยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ